มาออกกำลังกายตอนเช้าให้สดชื่นสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้อยู่กับกิ๊ก 10 นาทีออกกำลังกายทั้งคาร์ดิโอด้วยแล้วก็มีสลับกับ bodyweight ด้วยค่ะ ก่อนจะเริ่มการ warm up ก่อนค่ะ หมุนไหล่1 2 3 4 และ 5 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 และ 5 หมุนเอวหน่อยค่ะ ไปทางนี้ 1 2 และ 3 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 และ 3 ข้อเท้าหน่อย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะ เปิดขาและสะโพกเลยสลับกันเดี๋ยวเริ่มท่าที่ 1 แล้วนะคะ เตรียมตัวค่ะ มาต่อไปท่าที่ 1 side step back นะคะ เอามือนะชูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาขาเนี่ยเอียงไปด้านข้างท่านี้ได้ทุกส่วนเลย คาร์ดิโอก่อนนะคะ จะได้คึกคักเนาะตื่นตัวกันค่ะ ทำไปเลยค่ะ พร้อมกันนะคะ 40 วินาทีค่ะ คลิปนี้เนี่ยกิ๊กจับเวลานะคะ เราออกกำลังกายด้วยกันในท่าละ 40 วินาที พัก 15 วินาทีค่ะ ในระหว่างพักก็ดูกิ๊กทำท่าต่อไปได้เลยค่ะ มี 10 ท่ามาฝากกันค่ะ ง่ายทุกท่าค่ะ ไม่มีกระโดดเลย เยี่ยมมากพักก่อนนะคะ ดูกิ๊กทำท่าต่อไปค่ะ ต่อไปบริหารหน้าท้องในแบบท่ายืนกับท่า front crunch ค่ะ ยกเข่าขึ้นมาพร้อมทั้งหุบแขนแบบนี้ปึ๊บ crunch นะคะ ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย มาค่ะ บริหารหน้าท้องในแบบท่ายืนกัน หลายคนพอเล่นหน้าท้องในแบบท่านอนแล้วปวดหลังเนาะ บางคนปวดคอนะคะ ท่ายืนก็จะง่ายค่ะ แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้นะคะ โดนเช่นเดียวกันค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ เก่งมาก เกร็งไว้ตลอดเลย ต่อเนื่องค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว มา ต่อไป High Knee Jack ค่ะ ยกเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งพร้อมทั้งเอามือนะคะ ไปแบบนี้ ชูขึ้นเป็นแบบนี้ สลับค่ะ สลับมาที่คาร์ดิโอกันต่อ เตรียมตัวค่ะ ไปเลยพร้อมกันค่ะ เร็วไหวแค่ไหนแค่นั้นนะคะ ถ้ารู้สึกว่ากิ๊กทำเร็วเกินไปทำช้ากว่ากิ๊กได้เลยค่ะ หายใจเข้าออกสม่ำเสมอได้เลยนะ เกร็งหน้าท้องไว้ เก่งมากค่ะ ได้มาออกในสวนบ้างก็ดีนะคะ ชอบจังเลย เห็นเขียวๆสบายตา ยิ่งมาออกที่สวนสาธารณะแถวบ้านค่ะ คนเยอะเลย พักก่อนนะคะ ต่อไปเอามา body weight กันต่อ บริหารกระชับในส่วนของแขน แล้วก็ปีกหลังค่ะ สวัสดีแบบนี้นะคะ แล้วก็กาง หุบ กาง หุบค่ะ มาค่ะ elbow in out ค่ะ กาง หุบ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  จะรู้สึกเลยนะคะว่า โดนแขนนะ ไหล่ด้วยค่ะ พร้อมทั้งปีกหลัง ท่านี้คุ้มสุดๆเลยค่ะ บอดี้เวทดีมาก หายใจเข้า หายใจออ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 ก เกร็งหน้าท้องไว้ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อีกที่หนึ่ง เยี่ยมมาก พักก่อนนะคะ ต่อไปง่ายๆเลย บริหารช่วงล่างค่ะ คาร์ดิโอเบาๆกับท่า front kick เตะไปข้างหน้า มือยื่นไปด้วย เตรียมตัวค่ะ กิ๊กเตะฝั่งนี้ก่อน มาเลย ง่ายๆนะคะ ขยับช่วงล่างกัน แล้วก็เอามือยื่นไปฝั่งตรงข้ามกับขาที่เราเตะค่ะ ได้ทั้งแขนและขาเลย คาร์ดิโอง่ายๆได้ทุกส่วนค่ะ น้องๆที่น้ำหนักเยอะก็ทำได้เนาะ พี่ๆที่สูงวัยหลายคนก็โหคอมเมนต์ค่ะ มีตั้งแต่แบบอายุเนี่ย50 60 70ก็มีนะคะ มาคอมเมนต์ว่าออกกำลังกายกับกิ๊กสดชื่นเลย ได้เหงื่อนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆคอมเมนต์ มีกำลังใจสุดๆเลยในการทำคลิปออกกำลังกายนะคะ เก่งมากพักก่อนนะคะ ต่อไปมาบริหารอกแขนไหล่กับท่า chest press ค่ะ ช่วงบนกันต่อ กางหุบแบบนี้นะคะ แขนไหล่หลังอกค่ะ คุ้มมาก มาเลย หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เก่งมาก เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดค่ะ เยี่ยมมาก มาถึงท่านี้ เป็นยังไงคะ เมื่อยแขนหรือยังเอ่ย สู้ๆนะ แขนอย่าเพิ่งตกนะคะ อีกแป๊บเดียว เดี๋ยวครบแล้ว พักก่อนค่ะ 15 วินาที ระหว่างพักดูกิ๊กทำท่าต่อไปนะคะ Body Twist ค่ะ กระชับห่วงยางรอบเอวพร้อมทั้งคาร์ดิโอไปในตัวเลย ยกส้นเท้าขึ้นมานะคะนิดหนึ่ง มาไม่ต้องโดดโหยง แค่ยกส้นเท้าขึ้นมาค่ะ แล้วก็บิดเอว เอามือไว้ใต้อก แค่นี้เลย สนุกมากค่ะท่านี้ ดีด้วยนะคะ คาร์ดิโอเบาๆ พร้อมทั้งลดกระชับห่วงยางรอบเอวไปในตัวค่ะ ที่เห็นคนออกกำลังกายเยอะๆ แล้วก็ชื่นใจค่ะ เวลามาสวนก็มาจะเห็นเนี่ย คุณพี่คุณน้าคุณอานะคะ คุณปู่คุณย่าก็มีค่ะ ยิ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่เด็กๆเต็มเลยค่ะ พามาออกกำลังกายทั้งครอบครัว น่ารักมากๆเลย พักกันค่ะ ต่อไปบริหารช่วงล่างค่ะ sumo squat นะ แล้วก็ calf raise แบบนี้ค่ะ ขึ้นมา ก็ยกเข่า ยกส้นเท้า มา squat ลงมาค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ยกส้นเท้า ลง ขึ้น ยกส้นค่ะ ถ้าพี่ๆ squat ไม่ไหวเนี่ย ยืนแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นมานะคะ ไม่ต้อง squat บางคนแบบทำท่า squat ไม่ได้เลยเจ็บเข่าอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยืนแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นมา บริหารน่อง แต่ถ้าใคร squat ไหวก็บริหาร กระชับก้นไปด้วยกันนะ ขาก้นนะคะ แล้วก็น่องด้วยค่ะ 3 in 1 ไปเลย 3 ส่วนเลยค่ะ เข่งหน้าท้องด้วย ยกส้นปุ๊บ พักค่ะ ต่อไปทีนี้ต่อยข้างค่ะ สลับมาคาร์ดิโอ ปล่อยเลยให้สุดแขนไปด้านข้างค่ะ เยี่ยม เตรียมตัวค่ะ ไปฝั่งนี้เลย เดี๋ยวจบท่านี้อีกท่าหนึ่งก็ครบแล้วนะคะ 10 นาทีเร็วสุดๆ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง คาร์ดิโอนี่ก็ใจเต้นตึกตักนะคะ หัวใจแข็งแรง ปอดแข็งแรงค่ะ เลือดก็ไหลเวียนสะดวก ทำอะไรก็ไม่เหนื่อยง่ายด้วย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เดินเหินไปไหนก็กระฉับกระเฉงค่ะ เยี่ยมมาก อีกหนึ่งท่าส่งท้ายกับท่าที่10 ท่านี้นะคะ power pose ค่ะ กำแบบนี้ แล้วก็กางออก กำแบบนี้ แล้วก็กางออก นี่ เหมือนเป็นซูเปอร์แมน <laughs> มาค่ะ ท่านี้ได้บริหารกระชับช่วงบนนะคะ แขนไหล่ค่ะ ส่งท้ายกันกับท่านี้ค่ะ power pose ส่งพลังขึ้นไป หายใจเข้าแล้วก็ส่งพลังขึ้นไป หายใจออกค่ะ หายใจเข้า ส่งพลัง หายใจออกเก่งมากค่ะ ยิ่งออกกำลังกายนี่ยิ่งดีนะ ยิ่งแข็งแรงค่ะ ยิ่งออกกำลังกายยิ่งแข็งแรง สดชื่นด้วย อารมณ์ดีด้วยเนาะ เป็นยังไงคะวันนี้สบายๆนะ ยิ้มไหวด้วยกันตลอดทั้งคลิปแน่นอนนะคะ จะครบแล้ว เรียบร้อยค่ะมาอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ยืดกล้ามเนื้อด้วยกันก่อนค่ะมา อีกนับ1 ถึง 5ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 เปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ 1 2 3 4 และ 5 มา นี่ค่ะ เอามือนะคะกำไว้แบบนี้แล้วก็ดันคางแหงนขึ้นไป นับ1 ถึง 5ค่ะ 1 2 3 4 และ 5 มายืดคอและบ่ากันต่อ เอามือนะคะ จับหูแล้วผลักมาฝั่งนี้เบาๆ 1 2 3 4 และ 5 เปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้ 1 2 3 4 และ 5 มาทำท่าถอดเสื้อแบบนี้ปุ๊บถอดเสื้อเนาะปึ๊บอย่างนี้เลยอ่ะ10 ครั้งค่ะพร้อมยืดแขนไหล่หลังค่ะ1 2 3ไป1 2สบายหลังมาท่านี้นะคะ3 4 5 6 7 8 9อีกครั้งหนึ่ง10มายืดขาปิดท้ายเอามือนะคะปักไปที่พื้นแล้วก็อีกมือหนึ่งชูขึ้นไปสุดเลยฝั่งนี้ก่อนค่ะ อีกนับ1 ถึง 8ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 และ 8ค่อยๆขึ้นมาเปลี่ยนฝั่งค่ะเดี๋ยวฝั่งนี้เสร็จก็ครบแล้ว1 2 3 4 5 6 7 และ 8เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเย้ เก่งมากค่ะ